สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP หรือดาวรอบดึกนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งทุกคืนทุกคืนเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับมาชมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับจดไปเลยจดไปเลยครับ
เหนียวแน่นนะเป็นครอบครัวเลยนะคะคุณผู้ชมดูเอาหมูหยกของเราก่อนที่ใหญ่70ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ลูก มันเป็นไร ครับมานอนสิลูกมานอน เอาอย่าอ้วกลูกอย่าอ้วก เอาลงไปข้างล่าง ไป ไปลงไปข้างล่าง เอาข้า ไปกินใบไม้ไป ไปฆ่าหลอกลูกไป กินแล้วก็ติดคอเนี่ยแมว ก้างติดคอแก่แล้ว อายุมากแล้ว10 กว่าปีแล้ว15-16 ปีแล้ว โอเคนะครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ